ทุกคนพรุ่งนี้นะคะเอกจะมีรีวิวนะคะ MU-X นะคะ ตัว 1.9 ค่ะ คันนี้นะคะ สีแดงค่ะ เป็นเครื่อง 1.9 ท็อปนะคะ ตัวท็อปของ 1.9 นะคะคันนี้ แต่พรุ่งนี้เอกจะมารีวิวให้ ดูแบบยาวๆนะคะ อันนี้ดูแบบย่อยๆไปก่อนนะคะ ไมล์ประมาณแสนหลักพันนะคะ อันนี้มีหลังคา มีแหลกหลังคานะคะ ราคาคันนี้จะตั้งอยู่ที่ 885,000 บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมแหลกหลังคานะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถสวยไมล์แท้นะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วยคันนี้นะคะ เป็น Isuzu MU-X นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้ เป็น 1.9 ตัว CD นะคะ คันนี้รถสวยมากนะคะ ภายในค่อนข้างใหม่เลยอะค่ะ ไมล์ประมาณแสนกับอีก 6,000 อันนี้เดี๋ยวเอกก็จะมารีวิวให้ ดูในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเอกจำไม่ผิดคันนี้น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 ค่ะ 3,000 รู้สึกว่าเราจะมี2น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 ค่ะ ถูกแล้ว 3,000 ตัวท็อปขับ2นะคะ คันนี้ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คันนี้ 3,000 ส่วนคันนี้ 1.9 ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ที่ 19 เหมือนกันค่ะ ทั้งหมด MU-X นะคะ มีด้วยกันอยู่ 5 คันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวแต่ละคันให้ดูกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2021 ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ หา MU-X ก็มาดูกันได้นะคะ สนใจก็โทรหาเอได้ที่เบอร์ 0859162524 ค่ะ และ 08 0 และ 092 ค่ะ 2 และเบอร์ 0922639576 นะคะ เอมีทั้งหมดด้วยกัน 5 คันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการ รีวิวแต่ละคันให้ชมนะคะ ว่าสภาพภายในเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เอ๋ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เอ๋มีรถเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ